เอามาเด้อเงิน พอ พอยามใดแม่ยายสิออกป่า ฮะพ่อ บาย คือบ่ออกยามค่ำ
เดี๋ยววันนี้ ไปใส่มาหันพ่อคือบ่เห็น
นี่
ฮะ อยู่นี่คือบ่เห็น
โอ้ยเบิ่งฝ่าเอาเงินมาเป็นยัง
เงินนี่หยัง
ฝ่าเอามา 2,000
เงินอะไรอ่ะ ฮะ เท่าไดก่อ
โอ้ยสิไปอันนี้เฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่นอยู่
เนี่ยหนูมองหัน
เออ
พ่อมันจะเป็นเอื่อย หนูมองหัน ขี่มอเตอร์ไซค์มาหันพ่อจะเป็นเอื่อยหมก ไปพ่อไปเนาะ
โอ้ยสิมาหยังอยู่หันล่ะ
อยู่ใส่
อยู่นี่ล่ะจะสิเป็นหยัง
เอางานใหญ่เฮาเนี่ย
หนีเนี่ยโอ้ย อย่าสิมาเลย
สู้นิ้ว สู้นิ้วก่อนเบิ่งพ่อไปนำ
โอ้ยจะสิเป็นหยัง
เอา
โอ้ห่วย
พ่อไปนำ
เปล่านี้เนี่ย
โอ้ย เบิ่งพ่อไปนำ
หนีเนี่ย
ไป ไปเอาพ่อจะไปนำเอา
โอ้ยพ่อห่วย
เอาพอไปนำพอไปวัดนำ
สิเฝ้าไปอันนี้นี่เฝ้าหนีเนี่ย
เนี่ยก็จังพอขี่มาบนรถคันนี้
โอ้ยหนีเนี่
ก็จังพอโบขี่มา
ย เขานี่ล่ะหนีไป
เพิ่นจะไปเล่นน้ำได้นี่เพิ่นจะไปเล่นน้ำได้นี
โอ้ยน้ำนี่
่
เฝ้าไป
ไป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 เบิ่งพอขี่เอง
โอ้ยหนีเนี่ยสิหยังดอก
ขี่ รถไปกลับไปซะ
ไปก็จะไปโย หนีเนี่ยอู้
เปิดเทอมมื้อใด เบิ่งสิเรียนน้ำกรดเลย
ดอก โอ้ย
สิเรียนน้ำกรดเลยเอาอยู่
หนี
เอาที่แล้วเอาว่าจะเรียนน้ำกรดเลยเรียนน้ำกรดขึ้นหมาเนี่ยเอาอยู่เรียนน้ำกรดขึ้นหมาหน่อยเอาอยู่
แล้ว
เอาจะกอขางไว้
โอ้ยจะเสีย
เอา ไปเลยเอา